ว้าวเยอะเลย เดินผ่านไปผ่านมาขาวๆอวบๆทั้งนั้นว้าวเยอะมาก
ฉันไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะพวกดูสิน้ำลายฉันไหลเลยโอ้โหฝรั่งเดินอาบแดดนี่นานๆทีจะได้มาเที่ยวริมทะเลเดี๋ยวโอ้โหเยอะเลย
ว้าวสวยจังเลยดูคนนั้นสิว้าวโอ้เด็ดจัง
ฉันจะไม่โกหกเธออีกแล้ว
ถ้าโกหกพี่ต่อไปพี่จะไม่คุยด้วยเลยนะพี่บอกตรงๆน้องโกหกพี่มาหลายครั้งแล้วว่าจะซื้อกระดูกปลอมมาให้ไม่เห็นซื้อเลย
ว้าว high five โอ้โหโอเคโอเค high five ก็ได้ แต่ว่า high five เยอะเกินไปแล้วนะเนี่ยไม่มีรางวัลอะไรเลยของกินอะไรก็ไม่มีเลย
โอ้ยแปรงฟันบ้างหรือเปล่าเนี่ย
พี่มั่นใจช่วงนี้พี่ไม่ได้กินขี้ปากหอม
ฉันว่านายน่าจะปล่อยฉันลงไปก็ได้นะพวกไม่ต้องมาติดกันขนาดนี้ก็ได้ก็อยากไปเดินเล่นดูสาวๆอะไรบ้างปล่อยฉัน
มันหลอกให้ฉันแต่งตัวอย่างดีผูกโบเรียบร้อยว่าจะไปเที่ยวข้างนอกบ้านดูสาวๆไอ้สองคนนั่นมันเสือกแอบไปสองคนมันทิ้งให้ฉันอยู่ตรงนี้คนเดียวมันหลอกฉันมันหลอกฉันได้ยังไงวะเดี๋ยวฉันกลับมาฉันต้องเคลียร์งานนี้มีเคลียร์
เสียง
ขอจุดหน่อยสิ
ดูสภาพนายสิพวกนายปากเหม็นน้ำก็ไม่อาบผมก็ไม่สระ
ลุกนิดเดียว
เอาปากนายออกไปไกลๆนะพวกก่อนที่จะเบือนกะโหลกน้องดำตะลึงในความหล่อของพี่ใช่ไหมไม่ต้องมาลูบหัวด้วยของพี่เสื่อมน้องดำนี่ก็บูมเหมือนกันนะเนี่ยดูแล้วก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย มาเที่ยวแล้วคนสวยว้าว เอา อบอุ่นใจจังเลยเป็นไงไม่ได้เจอกันนานเลยไม่ได้ไปเที่ยวแถวนี้บ่อย พี่ออกมานั่งรับลมชมวิวอยู่นี่คิดถึงน้องกันเลยเราไม่ได้เจอกันนานน้องบูมขึ้นเยอะเลยนะสวยขึ้นแล้วก็หอมด้วยใช่น้ำหอมกลิ่นอะไรวะเนี่ยวะ
ครั้งนี้จริงแล้วฉันจะไม่โกหก
ฉันไม่อยากเชื่อนายเลยพวกนายชอบโกหกฉันแล้วก็หลอกนี่หลอกนั่นหลอกนั่นหลอกนี่ดูสินี่นายมันเจ้าเล่ห์จริงๆสกปรกโสโครกเหม็นแล้วเสือกเจ้าเล่ห์อีกต่างหากนายบอกว่าจะซื้อกระดูกปลอมให้ฉันไม่มีดูสิเอาอาหารเม็ดอะไรของแมวให้ฉันกินเนี่ยเซ็งมากเลยไอ้นี่ ทำไม่ได้ดังพูดสักอย่างเลย
ฉันขอโทษครั้งนี้จริงจังฉันจะไม่โกหกอีกแล้ว
ถ้าโกหกอีกฉันเบิร์กกระโหลกนายโอเคไหมพวก เซ็งเลยไอ้นี่โกหกจิ๋มหายเลยเซ็งเซ็งหน้าตาทรงโจรนิสัยยังโกหกอีกไอ้นี่ว่าวันนี้อยู่กับสาวรู้สึกดีจังเลยลูบพี่ทั้งเนื้อทั้งตัวเลยพี่เสียวว่าไปหมดแล้วน้องสาวพอได้แล้วเดี๋ยวของพี่เสื่อมเดี๋ยวพี่ทนไม่ไหวนี่ไม่รับประกันนะแก นายบอกเขาจะลงไปในน้ำทำไมวะพวกมีจระเข้อยู่ตรงนั้นไม่เห็นหรือไงวะฉันเป็นโรคกลัวน้ำมาพวกไม่กล้าลงไปนะโดนน้ำไม่ได้ไอ้นี่ฉันขอไปดูอีกทีนี่มันจระเข้หรือขอนไม้จระเข้จริงๆไอ้พวกไปดีกว่าจริงหรือเปล่าวะจระเข้หรือเปล่าวะอีไม่เป็นไรสิพวกฉันเตรียมวิ่งอย่างเดียวเลยพวกฉันกลัวจระเข้กลัวจระเข้ไม่พอกลัวน้ำอีกกลัวทุกอย่างเลยไม่นายไม่น่าพาฉันมาใกล้ๆแถวนี้เลยฉันจะหาทางขึ้นได้ยังไงเนี่ยฉันจะขึ้นแล้วนะพวกนะเจอไหมพวกสมบัติเจอไหม ขุดไปเลยขุดต่อไปเรื่อยๆสมบัติมันจะอยู่ในนี้แหละไอ้พวกฉันว่านายโดนหลอกอะพวกมันไม่มีอะไรหรอกไอ้นี่ก็หลอกมันขุดทรายนี่เป็นหลุมใหญ่แล้วเนี่ยดูสิไม่มีอะไรฉันเหนื่อยมากเลยเพจฉันโดนหลอกไอ้ข้างหลังนี่บอกว่ามีสมบัติให้ฉันขุดทรายเยอะเลยนายก็เชื่อมัน
ฉันว่าอยู่ในกลุ่มในฝูงของเรานี่มันต้องมีไอ้ตัวไหนสักตัวที่ไม่อาบน้ำนี่เดี๋ยวฉันรู้นะว่าไอ้ตัวไหนไม่อาบน้ำนี่มาเข้าฝูงกับพวกนี่น้ำก็ไม่อาบเบนรบกวนสมาธิเพื่อนๆคนอื่นไปหมดเลย
ตัวอะไรมาแบบวิ่งไปสงสัยศัตรูแล้วพี่มันวิ่งไปเมื่อกี้เนี่ยตอนที่เราประชุมกันเรื่องว่าใครไม่อาบน้ำเนี่ยหรอพี่เห็นแบบๆดำๆงั้นดูลาดลาวไว้เดี๋ยวมันปลอดภัย ลงมาอาบน้ำพวกลงมาอาบน้ำ
ไม่ฉันไม่ลงฉันกลัวน้ำ
กลับบ้านดีกว่าลูกพี่ไอ้สองตัวนี่มันเล่นเยอะหรือเปล่าวะวิ่งไปวิ่งมามันหลอนหรือเปล่าวะเอ้ยลงมาอาบน้ำนี่นะกลัวน้ำอะไรวะไม่ลงลูกพี่ไม่อยากลงกลัวจระเข้อยู่แถวนี้
ฉันมานั่งมองคลื่นซัดสาดริมชายทะเล รำลึกถึงความหลังอดีตที่เคยมานั่งดูสาวๆฝรั่งนอนอาบแดดอยู่ตรงนี้นึกถึงอดีตจังเลยตอนนั้นฉันผ่านมาแอบดูฝรั่งอาบแดดเยอะเลยเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วทะเลเปลี่ยนไป
ไอโยนมาสิพวก ฉันกำลังนั่งดูทะเลพร่ำเพรื่ออะไรอยู่เนี่ยว้ายนายจะทำอะไรกับสนามหญ้าตรงนี้ว่าไม่ได้อะพวกไม่ได้ไม่ได้ ฉันดูแลอยู่ไปไป
วันนี้ฉันเป็นพลเมืองดีทำความสะอาดริมชายทะเลสักหน่อยไม่รู้ว่าใครมาทิ้งไม้ไว้ตรงนี้ไม้แกล้งขี้ใครก็ไม่รู้ นี่ต้องทำความสะอาดรักธรรมชาตินี่ทะเลจะได้สวยงามเข้าใจไหมเข้าใจหรือเปล่านี่เวลาได้มาถ่ายกล้องถ่ายวิดีโอริมทะเลจะได้สวยเข้าใจไหมเห็นไม้ก็หยิบไปทิ้งด้วยเนี่ยฉันทำเป็นตัวอย่างอยู่นี่เข้าใจไหม ว่าแต่ไม้แกล้งขี้ใครวะเนี่ยเอามาทิ้งอยู่ตรงเนี้ยอันใหญ่มาเริ่มเลยแหละทำความดีสักหน่อยวันนี้ นี่การทำความดีต้องดูตัวอย่างแบบฉันนี่เข้าใจหรือเปล่า
โอเคจำนี่ละ